โอเค เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจก่อน โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เราอะไปกู้เงินใครเขามาเนี่ยนะครับ เวลาเราชำระคืนเนี่ย เราจะชำระคืนในอัตราเงินต้นกับดอกเบี้ยใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่มีเงินต้นก็จ่ายดอกเบี้ยอย่างเดียวไปก่อนนะครับ ปรากฏว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราอ่ะคือกิจการนะครับ ไปกู้เงินจากธนาคารนะครับหนึ่งล้านบาทนะครับหนึ่งล้านบาทเนี่ยคือยอดเงินต้นนะครับ ยอดเงินที่เราไปกู้นะครับ โดยกิจการเนี่ยให้คิดดอกเบี้ยเอ่อโทษทีครับ โดยธนาคารเขาคิดดอกเบี้ยให้เรานะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อ้าว ต่อปีลืมเขียนคำว่าปีลูกนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี <laughs> ลืมเขียนปีนะครับ ต่อปีนะครับ ยังไม่ได้ชำระเลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ จากระยะเวลานะครับของการที่เราปิดบัญชีเนี่ย เราปิดบัญชี สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ เราทำการปิดบัญชีนะครับ หรือสิ้นงวดเนี่ย สามสิบเอ็ด ธันวา สามสิบเอ็ด สิบสอง ปี หกหก นะครับ เราดูระยะเวลานะครับ ตั้งแต่วันที่เรากู้เขาก็คือ หนึ่ง ตุลาใช่ไหม หนึ่ง ตุลาหกหก นะครับ แต่เราจะสรุปยอดเนี่ย คือสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาหกหก นะครับ อ่ะ ดังนั้นครับ เราจะมาคำนวณดอกเบี้ยจ่าย อ่ะ เราจะคำนวณดอกเบี้ยจ่าย เพราะว่ามันเป็นยอดดอกเบี้ยที่เราจะต้องจ่ายนะครับ อัตราเงินต้น หนึ่งล้านบาทครับลูก อ่ะ คูณอัตราดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คูณระยะเวลาลูกนะครับ เราจะนับตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาสามเดือนใช่ไหมลูก ก็คูณสามหารสิบสองอ่ะ อีกรอบหนึ่งนะ หนึ่งล้านคือเงินต้นลูกนะครับ หนึ่งล้านคูณอัตราดอกเบี้ยนะครับ เสร็จแล้วเนื่องจากว่าเราอ่ะไม่ได้นับตลอดทั้งปีใช่ไหมลูก เรานับแค่สามเดือน ดังนั้นเราต้องคูณสามนะครับ คูณสามหารสิบสองครับ เพราะว่าเรานับตั้งแต่ตุลาถึงธันวา คูณสามหารสิบสองนะครับ หนึ่งล้านนะครับ คูณแปดนะครับ เดี๋ยวเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งลูก หนึ่งล้าน คูณแปด คูณสามหารสิบสอง ก็จะได้ยอด สองหมื่น บาทครับ แสดงว่า สองหมื่น เนี่ยคืออัตราดอกเบี้ยนะครับ ที่เราค้างจ่าย โอเคนะครับพอเราคำนวณหาดอกเบี้ยจ่ายได้แล้วนะครับทีนี้เราก็ต้องมาทำการ บันทึกปรับปรุงนะครับเนื่องจากว่าดอกเบี้ย จ่ายตัวนี้นะครับเราเนี่ยยังไม่ได้จ่ายนะครับ แต่เราต้องเสมือนว่าเราจ่ายแล้วนะครับเราก็เลยจะเดบิต ดอกเบี้ยจ่าย ดอกเบี้ยจ่าย หมวดห้านะครับสองหมื่น แต่ดอกเบี้ยจ่ายตัวนี้เรายังไม่ได้จ่ายนะครับดังนั้น เราก็จะเรียกดอกเบี้ยนี้ว่าดอกเบี้ย ค้างจ่าย เราจะเขียนดอกเบี้ยจ่ายค้างจ่ายก็ได้นะดอกเบี้ยจ่ายค้างจ่ายมันมันมีจ่ายเยอะเกินไปเนาะ อ่ะดอกเบี้ยค้างจ่ายแล้วกันเพราะเรายังไม่ได้จ่าย นะครับ เป็นหนี้สินหมวดสองครับ สองหมื่นบาท นะครับดังนั้นข้อนี้เราจะเดบิตดอกเบี้ยจ่ายเครดิตดอกเบี้ยค้างจ่ายนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมคำอธิบายรายการครับปรับปรุง ดอกเบี้ยค้างจ่าย